ครับสำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับก็เป็นโจทย์ที่ไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่าน้องๆเนี่ย ถ้าอ่านโจทย์ดีๆแล้วรู้ทริคนะครับคิดในใจก็ออกแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการทำว่าทำยังไงกันนะครับข้อนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสามเหลี่ยมแล้วก็มุมภายในสามเหลี่ยมเนาะ กำหนดให้ด้าน BD เท่ากับ8เซนติเมตรมุม ADB เป็นครึ่งหนึ่งของ DBC จงหาความยาว ส่วนของเส้นตรง AB นะครับเรามาดูนะครับ โจทย์เนี่ยกำหนดให้มุม นะครับ DAB เนี่ยเป็นครึ่งหนึ่งสมมุติครูบอสให้เป็น A นะครับแล้วก็ DBC เนี่ยก็จะเป็น 2A จากข้อสังเกตนะครับมุม ภายในนะครับที่ไม่ติดกับมุมภายนอกเนี่ยบวกกันจะเท่ากับมุมภายนอกของรูปสามเหลี่ยมนั้นดังนั้นมุม ภายในที่เหลือตรงนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับ A เหมือนกันใช่ไหมครับ A กับ A บวกกันได้ 2A นะครับทำให้เรารู้ว่าสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับ มีมุม A ตรงนี้เท่ากันก็เป็นสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ ด้านนี้เป็นด้านประกอบมุมยอด A เป็นมุมที่ฐานดังนั้น ความยาว AB ก็มีค่าเท่ากับ นะครับ8หน่วย8เซนติเมตรนะครับเหมือนกันนะครับ8เซนติเมตรเหมือนกันนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้คิดในใจก็ออกเลยนะครับ